เอาละค่ะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเราในเกม Minecraft นะคะ โอเค ดูมือดูดูสกรีน สกรีนไปหมดแล้วอ่ะ ยังเปลี่ยนไม่ได้เลยพยายามจะหาวิธีแก้แล้วนะคะ โอเค ก็วันนี้ติดสอบ <laughs> ช่วงสอบอาจจะลงคลิปน้อยลงนะ เพราะอ่านหนังสือนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะพาโบไปต่อเติมบ้านใหม่มานะคะ ก็คือเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตะเรนโอะแหลก ตึ๊ดตึ๊ดกระตุกด้วย นี่ค่ะ โหสวยมะ ซึ่งร้านขนมเค้กมันจะเชื่อมต่อกับบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจ อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือห้องปรุงยานะคะ ถามว่าติดผนังได้ไงนะคะ มันแหลกค่ะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นว่าอันไหนก็มันต้องหุ่นนะคะ อันนี้คือห้องปรุงยานั่นเองนะคะ นี่ เอือโอโอโอเค เออไม่ได้เนเธอร์หวานมาจากในนรกนั่นเองนะคะ แล้วก็แท่งเบสอะไรพวกนี้แอปเปิลทอง เสียทอง อยากจะร้องไห้ อันนี้คือยาปลาที่โบเปิดตำราแล้วก็ปรุงนะคะ เปิด YouTube แล้วก็คือกวดแก้ว อันนี้คือที่ปรุงยาต่างๆ ถามว่าประตูนี้อะไรนะคะ คือสายเลสโตนนั่นเอง ให้มันคล้องกันนะคะ ก็คือถ้าเราปิดตรงนี้ไฟในห้องมันก็จะดับทั้งหมดเลย ซึ่งเราต้องเปิดไว้เช่นนี้ อึ๊บ เออเออ นั่นแหละ เปิดเรียบร้อย อืม แต่มันคาใจตรงที่ไม้กั้นไว้ โอเค โอโอ เดี๋ยวเราจะหารั้วไปแป๊บหนึ่งนะคะ รั้วจ๋ารั้วอะรั้วจ๋ารั้ว ถามว่าทำไมตรงข้างหลังบ้านดิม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 ดู แม่เจ้า เพราะว่าตอนนั้น creeper ระเบิดแล้วไก่มันก็หลุดออกไปหมดเลย ก็เลยจำเป็นนะคะ ดูไก่เหลือแค่เนี้ย โหแบบ อึบอึบอึบโอเคแล้วเราก็ทุบอันนี้ออกค่ะ ไม่ได้เอาขวานมา ทุบออกเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไก่ออกไก่ออก โอ้ยเลย มาไหนๆก็ออกแล้วฆ่าสักหน่อย ฆ่ามันสักหน่อย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเลยนะไก่น้อย ไก่น้อย เราต้องเอาเมล็ดข้าวมาล่อนะคะ ไม่ให้มันไป ตรงโน้นโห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 น จิ๊บอ่าฮะมาแล้ว เสียใจด้วยนะจ๊ะไก่น้อยอีออกไป เออเฮ้อเออเฮ้อโอเค เราต้องเริ่มทุบตรงนี้นะคะ ไม่นั้นไก่มันจะข้ามไปได้ ถูกปะถูกปะถูก ใช่ไหม โอเค งั้นเราก็ทุบตรงนี้เลยค่ะ นี่สบาย เดี๋ยวเราต้องผสมพันธุ์ไก่ก่อน เพราะว่าไก่เราน้อยแล้ว อืม สิบสี่เมล็ด โอเค หมดแล้วลูก อันไหนยังเหลือ โอเค เรียบร้อยนะคะ อย่ารอระยะมันโต อืม หมูแน่นไปหมดเลยโบอยากทำฟาร์มไก่อัตโนมัติจังเลย ทำได้นะคะ แต่ว่ามันทำไม่สำเร็จเนาะ เคยทำแล้ว โอ้ย โอเค เอาแครอทเก็บเข้าไป นะคะ คัชม โอ้ยถึงตาน้องวัวแล้ว น้องวัว อึ๊บ เอาไปสักแปดนะคะ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด น่าจะพอดี ถูกไหม แล้วตอนนี้ก็แหลกฝุดๆไปเลย อันนี้คือวีแกะหลากสีนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เนาะเนาะ เออ ลืมเลย ลืม ลืมแนะนำชั้นสองนะคะ เฮ้อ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  จึ๊บ ชั้นสองนี่ก็ตกแต่งแบบ ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรดีชั้นสองเนี่ย ก็ทำไปงั้นๆนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ตรงนี้ก็คือเป็นดาบนะคะ เดเวลนี่แบบ หลดเป็นพืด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  ซึ่งไปแอบเล่นไปเยอะเลยก็เลย ใต้บันไดตรงนี้นะคะ ก็คือร้านขนมเค้กนั่นเอง กินด้วย นี่ อึ๊บ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนได้อยากได้จะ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 ไม่รู้ โอเค อันนี้กล่องอาหาร อันนี้กล่องใส่อะไรก็ได้ นี่ขนไก่มีเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มไก่อัตโนมัติกันไหม ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่เอา ไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดี ไม่ดีแปลว่าไม่ดีไม่ดีนะคะ เป็นภาษาคนไทยแต่ว่าดัดแปลง เออ ไปนรกกันไหม เดี๋ยวไปหาปลากาโฮกันเถอะ ทุกคน ลงเหมือนเดิมค่ะ ของตกไม่ตาย เอ๊ะ ของตกตายแต่ของไม่ตก เออ นี่ดาบไฟเป็นไง กินข้าวก่อนยำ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  โอเค เข้าไปเลยค่ะ อืม อืมโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ อะไรเราอะไร ก็เออ ถามว่าอันนี้คือดาบไฟใช่ป่ะ แล้วทำไมเราตี เอ่อ ซอมบี้พิกแมนแล้วมันไม่ติด เพราะว่าซอมบี้พิกแมนนะคะ มัน มันทนไฟนั่นเองนะคะ ถ้าพูดแบบนี้เนาะ ซอมบี้พิกแมนทนไฟนะคะ อืม รู้สึกว่าอยากต่อสู้กับแกสซี่ แกสซี่จ๋า ไม่เอา พอเราเรียกมันก็ไม่มา พอเราไม่เรียกนะ มาเป็นขโยงเลยนะคะ เฮ้ย อ้า โอ้โห เออ ไอ้กวด กวดลอยได้ กวดลอยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขุด บล็อกออฟคอร์สไปหน่อยนะคะ โอ้โห ขุดได้แบบ รัวๆเลยนะ จะบอกให้นะคะว่าอันนี้เป็น อ่า Unbreaking สามเลยเนาะ พังช้า แล้วก็ Silk Touch หนึ่ง แล้วก็ Efficiency ห้านะคะ เป็นไง นี่ Silk Touch นะคะ มันก็จะขุดได้เป็นบล็อกเลยเห็นเปล่า นั่นแหละ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อสู้กับพิกแมนกันนะเฮ มา หนึ่ง สอง สามดี อะไร โอ้ยโอ้ยโหดเกิน อย่าสู้ไม่ไหวเห็นไหม ไอ้นี่ เดี๋ยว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 ตึ๊บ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  ตีแค่สามที โอเค เดี๋ยวเราเก็บเห็ดก่อนก่อนนะคะ อุ้ยสนามแมกมา แมกมาสนาม แมกมาสลาม ไม่ drop ด้วยนะ ไม่ drop ด้วย ดีมาก ซึ่งภารกิจของเราวันนี้ก็คือตามหาปลากาโฮและตามหา Block of Corn นะคะ เดี๋ยวเรียกปลากาโฮอย่าเพื่อนเพื่อนงงอีก ที่จริงอ่ะมันคือแก๊สนะคะ เดี๋ยวเขาจะแนะนำมาอย่างนี้ ก็ค่ะรู้ว่ามันเป็นแก๊สแต่ว่าภาษาชาวบ้านนะคะ ปลากาโฮเนี่ย โอเค ลืมไปเลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้โบทำคลิปอะไร เพราะว่า สี่สิบหก subscribe แล้วนะคะ อยากให้ทำอะไรก็เม้นมาเลยค่ะ อยากให้ อ่าทำสอนอะไรก็เม้นมาเลย เพราะว่าอยากจะได้แบบสอนทุกอย่างเลย ดีไหม เพราะว่าไหนๆก็ครบและ สี่สิบหก โอ้ย ไม่ถึง เราคนมาเกิด คนเราเกิดมาก็ เตี้ยแล้ว สูงแค่สองบล็อก อืม ขุดค่ะ เอ้ย เอื้อ หืม เจ็บมาก เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันดีไหมยังยัง โอ้ย ไม่มีบล็อกอะ ต่อไปเลย ต่อไป ต่อไป ไม่ต้องต่อค่ะ ไม่ต้องต่อ ถามว่าทำไมเราต้องขุดออกมาเป็นบล็อกแบบนี้นะคะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวพอเราเอาที่ขุด อุ๊ย อืม มาเลย โอ้ วาย ตาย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  ถามว่าทำไมมันถึงไม่ติดไฟนะคะ เพราะว่า อ่า โอ้ โอ้ อันนี้เป็นเสื้อเกราะกันไฟนั่นเอง ขอตั้งหลักหน่อยไม่ได้หรอจ๊ะ โอ้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว จะตาย โอ้ my god แต่ดีตายของไม่ตก อ่ะ พอเราแบบได้ที่ขุดมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะครับ อะไรดี เรามีที่ขุดอีกหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีแล้วอ่ะ ทำไงดี มีแค่อันเดียวสิ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเราต้องจับมันเอนชานนะคะ พอทำที่ขุดเสร็จแล้ว เอ่อ หาเพชรก่อน เพชรหนึ่ง สาม เออ อันนี้ เดี๋ยว อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะคะ โห มี looting ด้วย looting ดีมาก โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค แล้วก็ หยิบเพชรมาแล้ว ทำ stick นะคะ ซึ่งเรามีอยู่แล้วสองอัน แล้วก็ craft เป็น อึ๊บ ที่ขุดนั่นเอง แล้วก็เป็น lapis หนึ่งสองสาม Enchant เลย เลเวลสามสิบก็ดี อ่า ดีอัดกี่ efficiency อ่ะ โอเค efficiency หนึ่งนะคะ โอเค แล้วเราก็วางค่ะ วางวางวาง วาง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  วางให้หมดเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ใช้อันนี้นะคะขุด แล้วมันก็ได้ มันได้ทีละหนึ่ง ซึ่งมันได้ทีละหนึ่งก็เพราะว่าเราไม่มีที่ขุดที่มันดีกว่านี้นะคะ ถ้าเรามีที่ขุดที่มันดีกว่านี้อ่ะ มันก็ได้เกินหนึ่งนะคะ อะไรประมาณนั้น โอเคไหมโอเคปะ เข้าใจตรงกัน แย่ เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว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 อ่ะที่เก็บบล็อกเก็บนี่นั่นเอง ซึ่งเราก็เก็บรวมๆกันนั่นแหละ ไม่ต้องคัดแยกอะไรมากมาย อืม เดี๋ยวเรานอนก่อนก็แล้วกันนะคะ ปึ๊บ นอน ได้ โอเค ก็เดี๋ยว ทำอะไรต่อดี ก็ เดี๋ยวถ้าเราหาปราสาทนรกเจอนะคะ ก็จะเป็นอันดีมาก เพราะว่าโบเพิ่งรู้นะคะว่า Minecraft พี อี อ่ะ มันมีเป็นปราสาทนรกด้วยเนาะ อืม เดี๋ยวเราจะไปหากัน part หน้านะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ดูสกีสิวไม่ชอบเลยอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย